อ่ะนี่ครับ ชาวเน็ตก็แห่แชร์นะแอดมินก็เลยเอามาแชร์ให้ดูว่ามาย้อนดูกันนะว่าเนี่ยครั้งก่อนครั้งที่พม่าออกมาชุมนุมนะที่สถานทูตเมียนมา ออกมาตะโกนไม่เอามินอองไลน์ไม่เอามินอองไลน์เนี่ยนะฮะนี่ครับมีการชูสามนิ้วชัดเจน นะ <laughs> เห็นไหมล่ะ เนี่ยอืมพม่าล้มล้างการปกครองไหม เออ นะครับเป็นพวกสามนิ้วชัดเจนเห็นไหม เออเดี๋ยวจะห้าว่าใส่ร้ายกันอีกนะไม่ได้ใส่ร้ายนี่คือภาพและเสียงชัดเจนมากๆนะ เออซึ่ง อันนี้เป็นก่อนที่ว่าศาลก็จะตัดสินว่าไอ้พรรค เอ่อไอ้พรรคไอ้ก้าวไกลก้าวหน้ามันล้มล้างนะ ก็คือมันทำกันเป็นขบวนการเดียวกันหมดครับ นะเห็นไหมพวกด้อมส้มก็กรุณาตาสว่างกันสักทีเถอะ นะแล้วเดี๋ยวนี้เห็นไหมมันมาเคลื่อนไหวว่าเฮ้ยเราต้องให้สิทธิเสรีภาพพม่าเราต้องให้พม่าได้เรียนหนังสือนะไอ้ทอนก็มาเคลื่อนไหวบอกเฮ้ยเราต้องอ่าอะไรนะให้เกียรติพม่าเห็นไหม อ่าก็รู้ยังอ่ะทำไมมันชูสามนิ้วเหมือนกันนะรู้ยัง นะ เออก็มันเป็นขบวนการเดียวกันตั้งแต่แรก นะครับ เออ เนี่ยโอ้โหชูสามนิ้วล้มล้างการปกครองเนี่ย นะ แล้วถามว่านะ ปัจจุบันเนี่ยนะ มันยังมีอยู่ไหมไอ้ขบวนการเนี่ยมันก็ยังมีอยู่ทุกวันนี้มันก็ยังมีอยู่ นะ เออแต่มันอาจจะเปลี่ยนแปลงรูปแบบไป อืมเพราะมันตอนนี้นะเพราะว่าไอ้ไอ้พรรคนี้มันโดนล้มล้างการปกครองแล้วมันก็เลยไม่กล้าชูสามนิ้วแล้ว เออแต่ถามว่าพฤติการมันพฤติกรรมมันเนี่ยมันยังมีเหมือนเดิม แต่เปลี่ยนรูปแบบเป็นการเคลื่อนไหวแทน นะไม่ว่ากันไม่ว่าจะเป็นการไปชุมนุมที่สวนหลวงรเก้าอย่างเงี้ยเห็นไหม เออมันก็เอานี่แหละพวกแกนนำแกนนำนี่แหละเป็นตัวขับเคลื่อน นะ เออ นะครับนี่เหรอที่ไอ้ทอนบอกว่าจะควรจะให้เกียรติอะควรให้เกียรติไหมล่ะแต่ถามหน่อย แบบนี้เหรอควรให้เกียรติไหมอืม นะ เออควรจะให้เกียรติหรือควรจะส่งกลับประเทศ เมื่อเคลื่อนไหวอยู่ในประเทศไทยมันก็ไม่สมควรตั้งแต่แรกแล้ว นะ ใช้ประเทศไทยเป็นฐานในการ เคลื่อนไหวการเมือง เออถ้าเป็นคนไทยนะไปเคลื่อนไหวอย่างเงี้ยที่เกาหลีสินะโดนจับส่งกลับประเทศหมดอะ ประเทศไทยเนี่ยใจดีที่สุดในโลกแล้วครับ อืมขนาดทำอย่างเงี้ยยังไม่ส่งกลับเลย เออ ใจดีขนาดไหนยุคลุงตู่ด้วยนะ ไม่ใช่ว่ายุคอันเนี้ยยุคลุงตู่ก็ใจดีไหมล่ะ เออ นะลองเป็น คนไทยนี่ไปชุมนุมประท้วงสิที่ประเทศอื่นสิ โดนส่งกลับประเทศหมดสร้างความวุ่นวาย นะครับล้มล้างการปกครอง นะจะยกเลิกหนึ่งหนึ่งสอง เออ เนี่ยฮะด้อมส้มก็กรุณาแหกตาดูด้วยนะ ไม่ใช่ว่ายังสนับสนุนเราสนับสนุนพรรคส้มนะจะมีคอมเมนต์อยู่คอมเมนต์หนึ่งอะนะอ่าอะไรก้าวไกลเหมือนเดิมก้าวไกลไม่เปลี่ยนแปลงก้าวไกลอะไรมึงเปลี่ยนเป็นพรรคประชาชนแล้วไม่ใช่เหรอมึงจะมาก้าวไกล <laughs> นะเออมันจะมีตัวปั่นอยู่ตัวหนึ่งอะนะชอบมาปั่นแอดมินเหลือเกิน นะ เนี่ยตาสว่างสักทีเถอะนะไม่ใช่ว่าไปสนับสนุนนะพรรคประชาชนพม่านะ เออเดี๋ยววันใดวันหนึ่งนะถ้าเกิดว่ามันชนะขึ้นมานะเดี๋ยวมันก็จะโวยวายโวยวายบอกโอ้นี่ไงเป็นอะไรโมเดลโมเดลสักอย่างเนี่ย นะสมมุติถ้ามันเลือกตั้งชนะมันก็จะโอ้นี่ไงเป็นโมเดล อืม โม้กันไป
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ